ปิดท้ายช่วงนี้นะคะไปดูการปฐมนิเทศปลัดอำเภอใหม่นะคะผู้ที่สอบบรรจุเข้าเป็นปลัดอำเภอใหม่ก็ได้เข้ารับการอบรมในโครงการปฐมนิเทศให้กับปลัดอำเภอที่สอบบรรจุได้ใหม่จัดขึ้นที่วิทยาลัยการปกครองที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
วันนี้นะครับนายพลากรบุญประคองอธิการบดีวิทยาลัยการปกครองได้มาเป็นประธานเปิดโครงการปฐมนิเทศให้กับปลัดอำเภอที่สอบบรรจุได้ใหม่ณที่ห้องประชุมชั้นสี่ของวิทยาลัยการปกครองคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีจำนวนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนนะครับโดยคุณพลากรก็ได้ให้โอวาทนะครับกับผู้ที่สอบบรรจุเข้ามาเป็นปลัดอำเภอนั้นว่าทุกท่านมีความรู้และความสามารถสูงนะครับโดยแข่งขันกันมาจากจำนวนผู้สมัครที่เข้าสอบในอัตราสองร้อยคนได้หนึ่งคนดังนั้นเมื่อมีการอบรมในครั้งนี้ก็จะต้องนำเอาความรู้ความสามารถจากคณะวิทยากรที่มาบรรยายนำไปใช้ในการบริหารงานที่ตนเองได้รับตำแหน่งมอบหมายในการทำงานนั้นๆอย่างเต็มความสามารถพร้อมกับย้ำด้วยว่าต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชันให้ประเทศชาติได้รับความเสียหายครับ ตำแหน่งปลัดอำเภอนั้นเป็นข้าราชการประจำนะครับเป็นข้าของแผ่นดินที่ทำงานเพื่อสนองพระยุคลบาทเพื่อให้ประเทศชาติเจริญยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ สำหรับโครงการปฐมนิเทศให้กับปลัดอำเภอที่สอบบรรจุได้ใหม่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อบรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะ
หกนาฬิกายี่สิบห้านาที
และก่อนที่เราค่ะ จะไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศนะคะต้องถามคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะว่าเมื่อ
ครับ
สี่นาฬิกาของเช้าวันนี้ใครได้มีโอกาสเห็นปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนบ้าง
อือฮึ ตอนนี้จะเห็นหรือเปล่านะฮะลองโผล่ไปดูก็ได้ตอนเราโฆษณาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะจะต้องฟ้าเปิดต้องอากาศไม่ปิดนะคะฟ้าเปิดฟ้าโปร่งถึงจะสามารถมองเห็นได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
ครับ